สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Trasher Bangkok ค่ะวันนี้เราจะมา React MV
Transformer
ของ
บัส
บัส
น้องบัส
น้องบาส
น้องวงบัส
yeah มาคือเราเห็นแบบคนแชร์ในแบบทวิตแบบคนพูดถึงในทวิตเตอร์เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า MV แบบมันเวอร์อลังอะไรอย่างงี้
เออจะไม่ใช่ใช่เห็นโพสต์ว่าทำ
ก็ชื่อมัน Transformer
CG ยากไหม ใน MV อะไรก็ไม่รู้มีคนโพสต์
เออเนี่ยแม่ก็เลยก็คาดหวังกันที่แบบฮะ
มันเวอร์ใช่ปะ
มันคงเวอร์แหละถ้าเกิดกับคนที่แบบพูดถึงแบบ
มาดุรอบนี้มาดุไม่ได้
เออ
นี่ไงตรงคอน้องเป็นอะไรอ่ะ
สดใส
หลอดพลังเหรอ
ที่หยอดเหรียญ
เออว่ะไม่ฉันรู้สึกไอ้นี่เว้ยแบบค่าน้ำที่แบบว่าวัดดูว่ามันแบบตรงหรือยังอะไม่ใช่ที่ใส่การ์ดป่ะเออฉันว่าที่ใส่การ์ดใส่หรือที่ชาร์จอะไรป่ะ
เอาดูเลยเหอะจะได้ไม่ต้องเถียง
เออปลาปลา
เออ
ปาเพลง4 นาทีเลยเหรอ หรือมีเนื้อเรื่องอะ
มีเนื้อเรื่องแหละ Transformer อ่ะ
เฮ้ยประหลอดจริงด้วย
อ๋อหลอดพลัง
พลังชาร์จแบต
นี่ไงทำ CG ยากไหมยาก
เฮ้ย
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เอ้ยเป็น feel The Matrix อะ
อ๋อพี่ขุน อุ้ย
โหไทยตกใจ
เดี๋ยวนะ
ไทยเหรอ
เดี๋ยวนะ
อ๋อตกใจนึกว่าถอดเสื้อ
ใส่เสื้อ
มันไม่ใช่หรอ
เออใส่เสื้อ
โอ
อุ้ยจินุก้แบบ
ไม่
จินุกอะ
วิจินโอ
จินุกขาวอะเขาโชว์จักรแลด้วย
ใช่พี่เห็นอยู่
จังเหรอ
อุ้ยจังเสียงเท่มาก
จังเหรอ
เออ
อุ้ยเท่แรปเท่มาก
โอ้
เน็กเหรอ
เน็ก
เน็กต้องจัดจมูกหรอลูก
ว้า
โอ้
ว
เอ้ย
ไอ
นี่พิมพ์มาสวะ
เออ
น้องโตแล้วนะคะ
ภู
เอาพูเหรอ
ฉันตกใจของลกทุกคนน่ะ
ใช่
อุ้ย
เฮ้ยชุดฮาร์ดแบบเป็นผู้อ่ะ
อุ้ยเมื่อกี้
น้องรักคิดซื่ออุ้ย
โห
เออ
อลันดีมากเลยอ่ะ
โอ้
โอ้
มาแล้วครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ว้าว
แบบพี่ป๊อก
อุ้ยน่ารัก
มันนึกถึงเลยก็นึกถึงเลยอ่ะ
ก็ไม่ต้องเก็บเอาไว้ มีแต่เช
โหโชว์แขนโชว์เนื้อกัน
กราม
อ๋อมีบับเบิ้ลบีมี Transformer
เขาพูดถึงบัมเบิลบีด้วย
เออ
อุ้ยแขน
อ่
มี
I'm a transformer
า
Transformer
เฮ้ยโหเอ
มันดูแบบว่ามันเหมือนกันนะ
บัสสึ
ก็คือรถบัสไง
อุ้ยอารันเหรอ
โอ้
หูเอ้ย
อุ้ยอลัน
โห
อุ้ยอลันดีว่ะ
อลันกดโหวตให้เลย
หันมา
อลันดีว่ะฉันรอใครรู้ป่ะ
มา
อุ้ย
แล้วก็มองเขาน่ารักอยู่ดี
อุ้ยมาเท่อะ
เออ
เน็ก
น้องเน็กซ์อันนี้เขาจี้จี้คอจี้
คออะ
โอ้
จี้พลัง
ก็ชีแบบเป็น
โห
feel
ฉันรอ
พิมพ์มา
แบบว่า
พีวสุค่ะ
โซ่
เออ
เมื่อกี้ไง
นี่ไง
นั่นไงเนี่ย
นี่แหละค่ะ อ้าวแค่นี้เหรอ
ผมแบบใหม่ปะ
ก็เมื่อกี้โชว์เสื้อตะข่ายไปแล้วน่ะ
เออ
เฮ้ยเก่ง
คอปเปอร์อุ้ยคอปเปอร์แขนใหญ่ขึ้นนะอุ้ยเมื่อกี้เนื้อ ทีม
ไม่ต้องเก็บเอาไว้เกิลนะ
เออ
เออ
เออเปลี่ยนได้ลูก
บัมเบิลบี
บัมเบิลบีบัมเบิลบี
เฮ้ย
ใครใครใครอ่ะ
แฟชั่นว่ะ น้องฮัทเธอ ฉันเอ้ย
I'm a transformer
หรือว่าเขาจะ spoil หนังจะไปเล่น
เอ้ยเอา
แบบคมแฝกแล้วอะไรเงี้ย
พี่
หรอ
เออเฮ้ย
ขุนฆ่าทุกคน
สู้ดีนะเมื่อกี้
เออเออ
อุ้ยเนื้อ
ไทย
เสื้อน้องชาย
เสื้อลายสักตกใจทุกที
นี่ตกใจหมดเลยนะคะ
อืม คอปเปอร์เหมือนชิกิต้าเลย
เพิ่งดูชิกิต้ามาแล้วก็มาดูคอปเปอร์ต่อ
เขาเป็นพี่น้องกัน
เมกาโซไหลปนไหลนะ
โอ้โหทีม inner แรงอุ้ย
ว้าย
เป็นมันขาวมันดำเหรออันนี้เป็นสีขาวแล้วเหรอ
มาบ้วนเพื่อนออกมา
ฉันว่านี้มันในนี้เว้ย AS เว้ย
จริงเหมือนมาก
เขาใส่ชุดขาว
ในโลก
เขียวๆขาวๆ
อ่ะเนี่ยค่ะ
ในแบบเฮ้ยทำไมอ่ะ
เปอร์ อันนี้เป็นแบบอาจจะอยู่ในสวรรค์ something
เกาหลีมากอ่ะ เหมือนชิกิต้าปะ
คิ้วอ่ะ
เหมือนชิกิต้าเลย
นิดนึงเหมือน
เออ
เฮ้ยพิมยาวจริงว่ะ
เอ จริง
กล้ามโอ้โหเมากล้ามเหมือนกันนะ
จริง ไปแล้ว
คือระบัก
เอาถึงแล้ว
ขึ้นรถบัส
เออขึ้น 5G
ยอมได้
5G จริง
เออแดนเบรก
ซิ่ง
มึงแล้วเป็นสีเขียวด้วยระวังนะมึง
ใช่สีเขียวด้วยอ่ะ
Got the same
อันนี้เป็นบอยแบนด์เกาหลีดีว่ะสีขาว
เนาะสั่งมอแกเนาะ
เออ
เออ
เฮ้ยอลันดีว่ะเนี่ยน่ะ
พี่ขุน
เฮ้ย
อุ้ย
ชัก
ใครอ่ะ
อะไรใคร
เธอจักรแล้
เออ
ยังไงก็น่ารัก
แกบอกแบ็คดูตาฉันตลอดเวลาเลยอะ
เออบอกแหวกน่ารักอ่ะ อะไรตอนนี้
ดูตาเหรอ
director เน็ตงานเยอะดีกว่าช่วงเนี้ย
director อะไรนะ director เน็ต
ตอนนี้
director เน็ต
เออ Transformer มาล่าพวกแก
อ่านไม่ออกทรานฟอร์เมอร์
กดโหวตเลย
กดโหวตใครคะ
อลัน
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 อลันจริงอลันอลัน
อลันว่ะ
ป้าโดน
เนาะ
แบบ
อลันตก
ดีมากอ่ะ
ฉันรักบอกแบ็กตลอด
เสียง
เจอตัก
ไป
บอกแบ็คมาออกมา
ตะไคร่พีวัสดุนิดนึง
บอกแบ็คออกมาก็น่ารัก
แล้วก็มีการลังเลแต่ว่า อลัน
แต่เสียงจังเท่อะเหมือนเดิม
เนาะ
จริง
แต่อลันแบบ
เสียงจังตอนแรปเท่มาก
ก็จริงๆนี่เขาควรให้แบบว่ามีเพลงแบบสำหรับ unit rap line นะเพราะว่าจริงๆ rap line ทำได้ดี
เนาะ
เท่
มากเหมือนกันนะเพราะแบบ
เออดีนะพี่ยองฝากด้วยนะคะ
นะคะพี่ยอง
อลันเดีย
อย่างยังฟังเราเลยนะพี่
พี่ยองต้องฟังมาแล้วเอาไม่เอาใครเธอ
เออ
เอาจริงๆอยากเห็นน้องจังอยากเห็น
อยากได้ใคร
เจอ
น้อง
จากอ
จัง
จังเยอะๆเนี่ย
ลัน
จังอลันจินอุก
เห็น เยอะ
เออต่างอารันจิตโอกมีใคร
เออ
เออ
ไทยปะ
ไทยมาได้แล้วก
เหมือนเดิม ไทยยังไม่มาก็พี่วัสดุมาละ
็
พี่ขุนพลน่ะ
ไม่รู้
จะเขาวงแล้ว
ก็เดิม
ไม่ใช่ unit แยกละอ่ะแล้วแต่พี่ยองจะพิจารณา
ฉันจำโพไม่ได้
เออพี่ยองนานาเออแต่เพลงนี้เขาแบบไอ้นี่อยู่นะ
อะไร
เขาแบบหมายถึงว่า perform แบบจัดจ้านอะ
เยอะจัดม
เนาะ
เออ
เออ
าก
ผ้าหน้าผม
เสื้อผ้าดีนะเสื้อผ้าดี
สภาพ
จริง
นะคะ
หน้าผมดี
ใช่อลัน
โหวตเลยนะคะอลันอลันเขาทำไมเขามาแรงมากเลยอะ
อ ลันโหวต
หมด
หลายๆที
เออ
ละทรงไงทรง
ช่วงเนี้ย feed ฉันแบบ feed อลันมาให้เรื่อยเลยอะ
ข้าต่อสู้ดีนี่ชอบ
เออชอบชอบมาก แต่ดูไม่ออกเลยว่าเป็นใครบ้าง
ดูไม่ทัน
ว่ะ
ดูไม่ทัน
เร็วเกินไงเร็วเกิน
เขาใช้อันนี้ไงสองมือเป็นมีดอะ
<laughs>
หรือว่าพี่ยงแบบว่าโปรเจกต์ต่อไปก็คือจะเป็นซีรีส์โคมแฝก
ทำไมทำไม
เขา Sci-Fi ขนาดนี้มึงพูดคำว่าโคมแฝกออกมา
แต่แบบ ว่าบัน
เอองงของมึงว่ะ
พูดว่า Matrix มา
ไม่ก็แบบให้น้องไปเล่นต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย
หนังเรื่องเดียวที่ดู ต่อสู้ที่มึงรู้จักคือโคมแฝกนี้แต่อันนี้เหมือนโฆษณา
แต่ฉันเอาสีขาวมันไอ้นี่
เอเอสมาก
เอเอสว่ะ
เลยอ่ะ
กูมีความขออนุญาตขำตอนที่มาร์คบ้วนเพื่อนออกมา
จริงจริงเหมือนกวนอิมพันมืออยู่
จริงจริง
จริง
อะไรจริง
เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงถามว่าทำกราฟิกยากไหมทำ CG ยากไหมมันเยอะเนาะ
กราฟิกเยอะ
อลังการเกินไปมันแบบเหมือน
มันเยอะมากมันแบบ
จริง
การเซตเนรมิตน่ะ
เนรมิต
ฉันชอบชุดสีดำ
ฉันก็ชอบชุดสี
จริง
สีดำเออสีดำ
ดำเพราะเธอโหวตอลันไง
ฉันก็โหวตขนาด react เลยเพราะฉันกลัวแบบพลาดสิ่งสำคัญไป
อลันกดโหวตให้เลยกดโหวตให้เลย
อืม
ไปดูแล้วเป็นไงบ้างนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Trasher ทุกช่องทางเลยค่ะ นี่ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ